ณ ห้วงลึกแห่งลำน้ำโขง ครั้งหนึ่ง พญานาคนามว่าพญากาลสุบรรณผู้มีจิตเคร่งขรึมและเยือกเย็น ได้เห็นภาพชายคนหนึ่ง จุดไฟเผาป่า ไล่สัตว์ เขาเฝ้าสังเกตมนุษย์ผู้นี้อยู่หลายปี ด้วยความแปลกใจ ว่าทำไม ชีวิตคนเราถึงเอาแต่ทำลาย มนุษย์คนนั้นชื่อว่าขันทอง เขาเคยเป็นโจร ปล้นวัด ทำร้ายพระ ขโมยของสงฆ์ ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับใจ กระทั่งวันหนึ่ง ขันทองหนีการจับกุมแล้วหลงเข้าป่าใหญ่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่แม้โจรยังไม่กล้าย่างกราย ในป่านั้น เขาเจอบ่อน้ำใสเย็นอยู่กลางป่า แต่เมื่อจะตักดื่ม จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งในใจดังก้องขึ้นว่า เจ้าที่กระหายน้ำมิใช่เพียงเพราะลำคอแห้ง แต่เพราะใจเจ้าร้อนด้วยความชั่ว ขันทองตกใจ หันมองรอบตัว แต่ไม่มีใคร เสียงนั้นคือจิตของพญานาคผู้ต้องการทดสอบจิตใจคนผู้นี้ เขาจึงเนรมิตภาพลวงตาให้ขันทองเห็น พระภิกษุชราบาดเจ็บนอนอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วปล่อยให้ขันทองเลือก จะช่วยหรือจะเมินเฉย ขันทองลังเล แต่มือเขากลับเอื้อมไปประคองพระ น้ำตาไหล ข้าเคยชั่ว แต่พระอย่าเพิ่งตายนะ ทันใดนั้น ภาพทุกอย่างหายวับไป มีเพียงเสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แม้ใจเจ้าจะเคยดำ แต่หากสำนึกผิดจริง น้ำใสก็จะคืนสู่ชีวิต ขันทองนั่งสงบอยู่ริมบ่อน้ำเป็นเวลาหลายวันจนจิตใจเริ่มนิ่ง น้ำในบ่อใสขึ้น เขาเริ่มสวดมนต์ภาวนาและตัดสินใจออกจากป่า กลับไปวัดกราบขอขมาพระที่เขาเคยทำร้าย เวลาผ่านไปหลายปี ขันทองบวชเป็นพระจริงๆ เคร่งครัด ปฏิบัติดี จนกลายเป็นพระนักเทศน์คนสำคัญ วันหนึ่งขณะท่านนั่งสมาธิริมโขงได้ยินเสียงในใจดังขึ้นอีกครั้ง ความดีของเจ้า ไม่ได้เกิดเพราะเจ้าบวช แต่เพราะเจ้าเปลี่ยนใจตัวเองตั้งแต่วันนั้น พญานาคผู้อยู่ในเงาเฝ้าดู ยิ้มอย่างพึงพอใจ เขาไม่ต้องมอบฤทธิ์ ไม่ต้องสร้างบารมี เพราะแค่เพียงมนุษย์คนหนึ่งเปลี่ยนใจก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนโลกได้อีกมาก คนเคยผิด หากคิดเปลี่ยนใจ ความดีจะพาชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอ แม้นาคยิ่งใหญ่ ยังยกย่องผู้เปลี่ยนใจจากความมืดสู่แสงธรรม แล้วพวกเราจะเริ่มทำดีในวันนี้ได้หรือยัง